สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมมองดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ ประจำวันที่ 25 กรกฎาคม 2021 นะครับ สำหรับตลาดเรามาเริ่มกันที่ตัว DOW JONES กันก่อนนะครับ ตัว DOW JONES ผมใช้เป็นกราฟ week ก่อนละกันนะครับ ก็สำหรับตัวกราฟ week นะครับ จะเห็นว่าตัว DOW JONES เนี่ยแท่งเทียนเนี่ยก็คือไปทดสอบ เหมือนกับจุด แนวต้านสำคัญก็คือจุด high เดิมมาตลอดนะครับ ที่มาทดสอบแถวๆประมาณสัก 35,095 นะครับ ตอนนี้เป็น 35,061 นะครับ ก็ต้องบอกว่า DOW JONES เป็นดัชนีหนึ่งนะครับที่วิ่งวิ่งตลอดนะครับ มีย่อแค่ช่วงนี้ช่วงเดียวนะครับ ช่วงประมาณกลางเดือนของมิถุนายนนะครับ แล้วก็ขึ้นขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ สำหรับใครที่แผนการก็คือใครอยากจะลงทุนในกลุ่ม DOW JONES นะครับ จะเป็น กองทุนดัชนีอะไรเงี้ยครับ หรือว่าหุ้น หลายตัวผมมองว่าอันนี้มันขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แล้วมาดูดัชนีตัวอื่นนะครับ ก็คืออย่างตัว RSI เนี่ยก็เข้าไปใกล้ๆแตะกับเกือบ overbought นะครับ คือประมาณ 64 ใกล้ 70 นะครับ แล้วก็ตัวกราฟ week เนี่ย ของส่วน 25 สัปดาห์ oriented กันนะครับ สีส้มคือ 25 สัปดาห์ สีฟ้าคือ 50 สัปดาห์ สีเหลืองคือ 100 สัปดาห์ แล้วก็สี ม่วงเนี่ยก็คือ 200 นะครับ ตอนนี้คือมันจอแตะ เขาเรียกว่าใกล้แตะแต่ว่าก็ขึ้นไปนะครับ เพราะงั้นแผนการคือผมว่าถ้าเกิดใครอยากจะลงทุนในตลาดสหรัฐนะครับ ก็มองดูตรงแถวๆ33533 นะครับ เป็นไม้แรกดูว่ารับอยู่ไหมนะครับ ถ้ามองแล้วรับไม่อยู่หลุดก็จะมีบริเวณหนึ่งก็คือประมาณ 32706 นะครับ ก็คือจะเป็นโซนแรก ๆ ที่อาจจะมีเขาเรียกว่ามีการพักฐานลงมานะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะ safe หน่อยก็คืออยากจะให้มันลงมาปรับฐานมาเยอะหน่อยนะครับ สำหรับ DOW JONES ก็ถ้าจะรอการปรับฐานที่แบบ มีเขาเรียกว่ามี upside บ้างในการที่ลงมาก็จะลงมาต้องให้ลงมาถึง 10%นะครับ ก็จะอยู่ที่เส้นค่าเฉลี่ย 50 สัปดาห์ อยู่ที่ประมาณ 31,280 นะครับ โดยประมาณ ก็ตอนนี้ผมยังไม่แนะนำซื้อนะครับ ผมแนะนำขายมากกว่าเพราะว่ามันมาชนแนวต้านนะครับ มีโอกาสที่จะทะลุขึ้นไปอีกก็ได้ หรือมีโอกาสที่ชนแล้วก็จะโดนแรงเทขายก็ได้นะครับ แต่ว่า ผมมองไปท่านทางถูกเทขายมากกว่าเพราะว่าตัว MACD เนี่ยเป็น sell signal แล้วนะครับและอย่างหนึ่งมันขึ้นมาตลอดนะครับ ต่อมามาดู S&P 500 นะครับ ตัว S&P 500 เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นดัชนีหนึ่งนะครับที่ outperform เหมือนกันไม่ต่างจาก S&P 500 นะครับโทษครับไม่ต่างจาก DOW JONES เนาะก็ขึ้นมา pattern เดียวกันโดยที่การย่อเนี่ยแทบไม่แตะเส้นค่าเฉลี่ย 25 สัปดาห์เลยนะครับ โดยผมตี Fibonacci retracement เนี่ยปรากฏว่ามัน expansion เนี่ยไปเกือบชน 1.618 แล้วก็คือ 4,460 จุด เพราะงั้นผมให้จุดนี้นะตอนนี้คือ 4411 เนาะเหลือ 50 จุดโดยประมาณ ผมให้จุดเนี้ยเป็นจุดเขาเรียกว่าจุด golden ratio ที่น่าขายทำกำไรแล้วกัน ถ้าเกิดใครมีกำไรเยอะแล้วนะครับ จากดัชนีกองทุน พวกอย่างยกตัวอย่างอย่าง KUSX NASDAQ นะครับ หรือโทษนะครับ ผมพูดผิด อย่างพวกกลุ่มกองทุน S&P 500 นะครับ มองจุดนี้เป็นจุดทำ take profit ก็ได้นะครับ หรือจริงๆ จุดเนี้ยก็คือมันเข้า 70.96 แล้วก็คือ overbought นะครับ คือจะขายก็ได้ คือไม่ผิดนะครับ เพราะงั้นเปิดมาสัปดาห์หน้าถ้ารู้สึกว่ามันขึ้น คือเหมือนว่ามันขึ้นมาตลอดสัปดาห์เนี่ย ลองขายตรงนี้รินกำไรออกก็ได้นะครับ เหมือนกัน เพราะส่วนถ้าจะซื้อผมมองว่า ไม้แรกที่น่าซื้อเนี่ย อยากจะให้มันปรับฐานลงมาสัก 10%นะครับ หรือใครอยากแบบมือแบบใจร้อนนะครับ จะเก็บที่ 4,110 ก็ได้นะครับ แต่ว่าใครใจเย็นหน่อยก็ไปรอแถวๆสัก 3,831 หรือ 3,590 ตรงจุดนี้ก็ได้ที่เป็นฟิโบนัชชีตรง 1 พอดีนะครับ จุดสูงสุดเดิมนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูว่ามันจะลงมาได้ถึงเมื่อไหร่เนี่ย ถ้าสมมติว่าเลวร้ายสุดก็คือเกือบ 20%เนาะ ซึ่งถ้าเกิดการลงถึง 20%เขาเรียกว่า bear market แต่อันนี้ยังไม่ถึง bear market อยู่แล้ว ผมมอง sentiment มันไม่น่าจะถึงขั้นนั้น เพราะงั้นจุดตรงนี้คือลงมาได้ประมาณสัก 13%นะครับในการปรับตัวย่อลงมา ส่วนนี้คือเป็นการปรับตัวลงประมาณ 6.5-7%นะครับ ตัวต่อมาคือหุ้น tech นะครับ กลุ่มหุ้น tech ดัชนีทั้งหลายคือ NASDAQ นะครับ เหมือนกันครับ ก็คือทำทะลุ new high ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็คืออยู่ในโซนที่ คือต้องเข้าใจก่อนว่าFacebook Apple Microsoft คือ FANG ครับ กลุ่ม FANG ใหญ่เนี่ย outperform จริงๆ นะครับ ก็เป็นช่วงที่ยังวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย ตลาดหุ้นสหรัฐคึกคักมากๆนะครับ ก็คือ outperform กันนะครับ จะด้วยสาเหตุจากเป็น Delta variant ของโควิดหรือเปล่าที่คนกลับมามองหุ้นกลุ่ม growth tech อีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่าตัวเขาเรียกว่าดัชนี เขาเรียกอะไรนะ พันธบัตรรัฐบาล 10 ปีของสหรัฐเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นเหมือนตอนสมัยก่อนก็คือมันอยู่ในโซนลงแล้วด้วยมากกว่านะครับ ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ หรือผลประกอบการ ช่วงนี้จะมีเขาเรียกว่า earning season นะครับในช่วงไตรมาส 2 ก็อาจจะเพิ่มเขาเรียกว่า ผลงบออกมามันดีมากๆทำให้คนรู้สึกว่าเออน่าซื้อก็เป็นไปได้เหมือนกัน ก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ เพราะงั้นผมมองว่าเราจะเห็นแนวต้านเนาะซึ่งแต่ก่อนเนี้ยมันเป็นแนวต้านตอนนี้เป็นแนวรับแล้ว ก็คือแถวโซนประมาณเส้น 25 วันจนถึงจุดนี้ จะอยู่ที่ประมาณ 14,000 นะครับ โดยตัวเลขกลมๆแล้วกันนะครับ เพราะงั้น ผมมองว่าจากตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดปรับย่อลงมาเนี่ย ดูว่ารับอยู่ไหมนะครับ ถ้าอยู่ก็แล้วก็เกาะก็อาจน่าสนใจ แต่ว่าถ้าเอา safe หน่อยก็จะไปอยู่แถวๆเกาะเส้นค่าเฉลี่ย 50 สัปดาห์ก็อยู่ประมาณสัก 10-12%เนาะก็คือสรุปแล้วหุ้นเมกาโดยส่วนใหญ่ที่เราดูกันทั้ง 3 ดัชนีเนี่ยก็น่าจะรอให้มีการปรับฐานสัก 10 10 15%นะครับสำหรับผมนะไม้แรกแต่ถ้าเกิดใครใจร้อนก็จะเข้าก่อนก็ได้นะครับต่อมาคือ RUSSELL2000 ก็คือหุ้นกลุ่ม 2,000 ตัวเล็กหน่อยนะครับ ก็pattern จะไม่เหมือนกับชาวบ้านแล้วเราสังเกตนะครับ pattern จะเหมือนกับการทำ double top นะครับก็คือชนลงแล้วก็ชนเนาะก็คือมีแนวต้านสำคัญเนี่ยอยู่บริเวณตรงจุด แถวแถว ตรงนี้นะครับ ประมาณสัก 2,000 2360 แล้วกันนะครับ ผมตีไว้คร่าวๆ ทีนี้มันก็มีการย่อลงมา ก็คือจะเห็นว่ามันมีการหลุดเส้นค่าเฉลี่ย 25 สัปดาห์เนาะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เหมือนมีแรงซื้อกลับ แต่แรงซื้อกลับเนี่ยยังไม่สามารถเอาชนะนี้ได้นะครับ อันนี้น่าสนใจ คือต้องบอกว่าในตลาดหุ้นอเมริกา ถ้าเกิดใครเข้ามาดูเป็น in detail หรือรายละเอียดเนี่ย หุ้นตัวเล็กๆเนี่ย ไม่ค่อย perform เท่าไหร่ คืออย่างปีก่อนๆเนี่ย อย่างกองทุนที่ถือหุ้น small cap อาจจะ outperform ใช่ไหมครับ ผมไม่ได้พูดถึงทุกตัวนะ แต่เหมือนว่าดูโดยภาพรวมเนี่ย ดัชนีตัวนี้คือพูดถึง 2,000 โดยภาพรวมก็ ปีนี้อาจจะไม่แบบ outperform ขนาดนั้น โดยที่คือเทียบกับดัชนีของรุ่นพี่เนี่ยมันยังดูสู้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครมองเป็นโอกาสเชื่อในศักยภาพของ small cap กลุ่ม RUSSELL2000 เนี่ยครับ ก็คือกองทุนที่เล่นดัชนีนี้โดยตรงไม่มีนะครับ ก็จะเป็นพวกกองทุนที่เป็น active fund ในกลุ่มที่เป็นอย่างเช่น SCB USHM หรือ One Discovery RA ยกตัวอย่างนะครับ มันมีหรืออะไรนะ Aberdeen American Growth Small Cap ผมไม่แน่ใจผมพูดถูกนะ น่าจะประมาณนี้นะครับ ที่ลงทุนในกลุ่มนี้อยู่นะครับ เพราะงั้นถ้าใครชอบเนี่ยผมมองว่า ไม้แรกนะครับก็จะเป็น 2,090 นะครับสำหรับ RUSSELL 2000 ไม้ที่ 2 ก็จะเป็น 2,000 ถ้วนหรือ 1955 เนาะที่น่าสนใจในการเก็บ เพราะตอนนี้มี sell signal แล้วมารับตรงนี้เลยก็น่าจะเสี่ยงนะครับ ก็ดูตรงนี้แล้วกันนะครับ ประมาณ 2,100 2,090 ว่ารับอยู่ไหมนะครับ แนวโน้มนี้ก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าเอาถูกสุดจริงๆก็แถวๆ RSI 30 35 ซึ่งไม่รู้ว่างวดนี้จะลงมาถึงหรือเปล่านะครับ แต่การคาดหวังว่าลงมาถึง 1,732 นี่ผมว่า ต้องเป็นข่าวกระทบแบบเชิงลบมากๆ หรือมีข่าวอะไรสักอย่างที่มันรุนแรงมากๆนะครับ ถึงจะลงมาถึงจุดนี้ได้ ซึ่งผมมองว่ามันโอกาสไม่ถึงมีแต่มันก็น้อยมากๆนะครับ ต่อมานะครับเรามาพูดถึงหุ้นCSI 300 หุ้นจีนนะครับ หุ้นจีนเนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยครับดัชนีของจีนนะครับ เราจะพบว่ามันก็ยังอยู่ในช่วง sideway ที่ผมตีเส้นคู่ขนานนี้เนาะ ก็จะเห็นในกราฟ week เนี่ยครับเหมือนเดิมก็คือเราจะเห็นลักษณะเป็นเหมือน เขาเรียก spinning top นะครับ ก็คือเป็นรูปลูกข่างหรือเหมือนอารมณ์คล้ายๆ doji นะครับ ก็คือมันมีความผันผวนเนาะขึ้นกับลงนะครับ แล้วก็จุดท้ายจบมาคือใกล้เคียงกับจุดเดิมนะครับ ไม่ค่อยขยับไปไหนนะครับ เรียกได้ว่าเทียบจีนกับอเมริกาเนี่ยในจีน SET 300เนี่ยมัน ค่อนข้าง underperform นะครับ มาดูสัญญาณตัวอื่นก็คือ sell signal เนี่ยก่อเกิดมาตั้งนานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็น sell signal อยู่นะครับ RSI เนี่ยลงไปทาง bearish นะครับ ทีนี้ ต้องบอกก่อนว่า ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนตามข่าวเรื่องของกลุ่ม education tech ในประเทศจีนหรือเปล่านะครับ ที่ล่าสุดมีconfirm เรื่องของการระงับธุรกิจจากการที่ทำเป็นธุรกิจแสวงหากำไรเป็นธุรกิจที่ต้อง turn ไปเป็นแสวงหาไม่ทำกำไรนะครับ ต้องเขาเรียกว่ามีการจำกัด ในเรื่องของการทำธุรกิจเยอะมากนะครับทำให้หุ้นเนี่ยส่งผลวันเดียวเนี่ยทั้งเครือเนี่ยลบได้ตั้งแต่ประมาณ ที่ผมเห็นนะ30 จนถึง 70%นะครับในแต่ละตัวนะครับ ถ้าไล่เรียงดูกัน แล้วก็ส่งผลกับอนาคตของธุรกิจกลุ่มนี้ไปเลยนะครับ ซึ่ง ตรงจุดนี้เนี่ยครับโอเคมันหุ้นส่วนใหญ่มันไม่ได้ list อยู่ใน ตลาดหุ้นของ CSI 300นะครับที่อยู่ในดัชนีพวกนี้แต่ว่าก็จะมีบางกลุ่มที่อยู่เหมือนกันนะครับนอกจากนี้เนี่ยคือผมไม่แน่ใจด้วย sentiment อะไรนะครับตอนนี้คือจีนก็ยังคง underperform อยู่ทีนี้มองในแง่มุมมองว่าคนที่ชอบจีนแล้วกันนะครับคือเชื่อว่างวดนี้เป็นโอกาสนะครับก็ผมก็ยังยืนยันคำเดิมคือสามารถเก็บได้ในช่วงประมาณสัก 4,000 ปลายๆนะครับจนถึง 5,000 ถ้วน หรือเลวร้ายสุดก็ประมาณ 5,100 ก็คือช่วงนี้เก็บได้นะครับมาดูสัญญาณอื่นก็ที่บอกไปนะครับคือมันอยู่นิ่งๆ sideway นะครับประมาณนี้นะครับต่อมาก็มาดูเป็นตลาด ในส่วนของฮั่งเส็ง index นะครับฮั่งเส็ง index เนี่ยก็เหมือนกันคือมีการคือตลาดฮั่งเส็งเนี่ยมีทั้งหุ้น tech หุ้นไม่ tech เนาะก็หุ้น tech เนี่ยโดนเทขายและเนรนานะครับจากภาวะของทางการจีนคุมเข้มนะครับรวมไปถึงกลุ่ม healthcare นะครับที่ล่าสุดก็จะมีข่าวมาเรื่องของการคุมเข้มของ healthcare อีกไม่ว่าจะเป็นคุมมาตรฐานคุมราคาอะไรแบบนี้ครับก็ทำให้หลายๆ sector นะครับมีภาวะถูกเทขายทำให้หลุดตัวตีกรอบตรงนี้ลงมานะครับแล้วก็ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก่อนที่จะพูดคลิปนี้นะครับอาทิตย์ก่อนนู้นเนี่ยมันยังคงเป็นแท่งเขียวบวกก็คือยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย200สัปดาห์เนาะงวดนี้มันลงมาเนี่ยครับการลงมาแบบนี้เนี่ยผมมองว่าไม่สวยนะครับ sell signal ก็คงยังเกิดแถม gap ตรงนี้กว้างขึ้นนะครับ RSI ตรงนี้ก็ต่ำลงนะครับ เพราะงั้นแบบนี้ผมมองค่อนข้าง bearish bearish คือ ใครที่ชอบหุ้นฮั่งเส็งหรือว่า อยากลงทุนในฮั่งเส็ง index เนี่ยก็คือตรงบริเวณจุด 26,100 เนี่ยน่าจะเป็นจุดที่เรียกว่าลองผมว่าน่ารอตรงนี้ไปเลยถ้าจะซื้อนะครับรอดูว่ารับอยู่ไหมนะครับซึ่งระดับแรกมันคงไปทดสอบที่ 26,500 ก่อนนะครับถ้าไม่อยู่ก็มาลงตรงนี้ครับถ้าหลุดไปเลยนี่โอ้น่าจะหลุดยาวนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเส้น trend line ระดับสัปดาห์ซึ่งไม่น่าจะหลุดกันง่ายๆถ้าหลุดก็คือแบบเสีย sentiment ไปเลยนะครับ ต่อมาครับทุกคนอยากจะรู้ดัชนีนี้คือฮั่งเส็ง Tech เนาะฮั่งเส็ง Tech เนี่ยก็คือตั้งแต่ก่อกำเนิดมานะครับก็คือมีช่วงหนึ่งที่ขึ้นพรวดพราดมากก็คือช่วงต้นปีเนาะในช่วงประมาณปลายปีแรกถึงต้นปีต่อมาก็เกิดแท่งแดงยาวนะครับเป็นเขาเรียกว่า bearish engulfing นะครับเขมือบกินนี่ทั้งหมดนะครับแล้วจากนั้นมันก็เป็นเทรนขาลงชัดเจนนะครับพยายามจะทะลุแนวต้านไม่ว่าจะเป็นเส้น trend line ที่ผมตีไว้นะครับเนี่ย ความชันที่ลาดลงมาหรือ เป็นเส้นค่าเฉลี่ย 25 สัปดาห์นะครับก็ไม่สามารถทะลุได้เลยนะครับเรียกได้ว่าพ่ายแพ้ทั้งหมดนะครับทีนี้จะด้วยปัจจัยเรื่องของทางการจีนควบคุมเข้มหรือเปล่าหรือว่าการที่ตลาดจีน มีบริษัทจีนกลุ่มหนึ่งเนี่ยไป list อยู่ในสหรัฐนะครับแล้วก็โดนกดดันหลายๆอย่างนะครับแล้วก็บางบริษัทก็มีทั้ง dual listing คือมีทั้ง2เขาเรียกว่า2ตลาดนะครับก็โดนกดดันไปหมดถูกปรับถูกตรวจสอบถูกอะไรเงี้ยครับก็ทำให้มัน underperform มาตลอดนะครับทีนี้คำถามคือว่าถ้าฉันอยากจะเก็บล่ะครับเก็บยังไงถ้ามองเป็นแบบภาพรวมนะครับคือผมตี trend line นี้ไว้เนาะคือมันหลุด เรียบร้อยแล้วตั้งแต่2อาทิตย์ 2-3 อาทิตย์ก่อนทีนี้อาทิตย์ก่อนนั้นหลุดก็จริงแต่ว่าเหมือนอาทิตย์นี้จะเป็น spinning top คือเลือกทางนะครับทีนี้การลงมาแบบเนี้ย คือลงมาแบบขั้วแบบนี้นะครับก็บ่งบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้ไม่สวยนะครับเพราะว่าเป็นแท่งค่อนข้างยาวนะครับแล้วก็ไม่สามารถไปชนตรงนี้คือเขาเรียกว่าหลุดอย่างชัดเจนเนาะ RSI นี่ดิ่งต่ำกว่าไอตัวฮั่งเส็ง index ตะกี้อีกนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ใครที่ชอบหุ้นเขาเรียกว่าฮั่งเส็งเทคละกันนะครับ คือคิดว่าการ เข้ามาควบคุมมาตรการกลุ่มนี้นะครับ หรือการเข้ามาควบคุมทางวงการ education tech fintech อะไรก็แล้วแต่นะครับ มองว่าเป็นปัจจัยที่จะส่งผลดีกับระยะยาวเนี่ย แล้วมองว่า น่าจะลงทุนได้เลยครับ ผมแนะนำนะ คือมันหลุดมาแล้ว เรามาดูตรงจุดนี้เลยนะครับ ก็คือ จุดนี้นะครับ จุดประมาณแถวๆ อันนี้เป็นผมที่ผมตีไว้เนาะ ก็คือ จุดแนวรับแรกเนี่ยก็คือ 7,021 ถ้าหลุดนะ ถ้าหลุดก็จะมาที่ 6,663 นะครับ ซึ่งเป็นจุดต่ำสุดตลอดกาลตั้งแต่ดัชนีนี้ ถือกำเนิดขึ้นมา ซึ่งจะตกประมาณ July ปี 2020 ก็คือปีที่แล้วนะครับ ก็มองเป็นแนวรับ 2 จุดละกัน ถ้าใครคิดว่าการควบคุมจีนของทางการจีนยังคงเข้มข้นอยู่ แล้วมองดูกลุ่มนี้ถ้าหลุดแบบหลุดแบบหลุดลุ่ยนะครับ ก็มาเก็บไม้นี้ไม้หนึ่งก็ได้นะครับ แต่ก็มีโอกาสที่จะหลุดมากกว่านี้นะครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูฝั่งเอเชียประเทศอื่นนะครับ ก็ นิเคอีนะครับ ญี่ปุ่นที่เพิ่งจัดโอลิมปิกไปก็จัดได้นะครับ ยังไม่ได้ยกเลิกอะไร คนไทยก็ได้เหรียญทองแล้วดีใจด้วยครับ ดีใจแทนครับ ทีนี้เราจะเห็นว่านิเคอีเนี่ยชัดเจนเนาะในกราฟ week นะครับ มันเป็นเทรนขาลงแหละ ก็คือขึ้นแล้วก็ ทำ low ตลอดนะครับ ไม่สามารถเอาชนะ เขาเรียกว่า ไม่สามารถเอาชนะแนวต้านได้คือไม่ยก high อะ high มันลดลงต่ำลงเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นแกนหนึ่งที่ผมบอกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ เพราะงั้น มองอย่างนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบ กลุ่ม ญี่ปุ่นเนาะผมเคย call มีอยู่ช่วงนึงที่เคย call ช่วงที่ญี่ปุ่นโดนกดดันหนักช่วงประมาณ July นะครับ ประมาณต้น July ไปนะครับ แล้วก็มา call ทีคือช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ทีนี้ มันเป็นจุดตรงนี้นะครับ ที่ผมตีเป็นเส้นประๆตรงนี้ไว้เนาะคือจุดนี้เป็นจุดแนวรับที่ผมว่าค่อนข้างสำคัญลงไปถึงจุดนี้นะครับ จุดประมาณ 2,000 27,000ถ้วนนะครับ ถ้ารับไม่อยู่จริงๆเนี่ย ผมคิดว่าก็จะหลุดยาว ทีนี้ถ้าจะหลุดยาวเราก็จะไปมองหาแนวรับถัดไปเนาะ แนวรับถัดไปของญี่ปุ่นที่พอเป็นไปได้เนี่ย น่าจะเป็นจุดนี้ครับ จุดนี้เลยครับ ก็คือแถวๆเส้นค่าเฉลี่ย 100 สัปดาห์เนาะครับ เพราะงั้นสรุปก็คืออีกครั้งนะครับ ถ้า 27,000 รับไม่อยู่ ซึ่งผมว่าจุดนี้เป็นจุดที่ทยอยรับได้เนี่ยตั้งแต่ตรงเนี้ยที่ผมเคยคอนั้นรับได้ แต่ถ้ามันหลุดจริงๆ อีกไม้หนึ่งผมว่าไปรอรับที่นี่เลยครับ แถวๆ 24,000 24,500 นะครับ เลขกลมๆนะครับ ถ้าใครยังไม่มีของตอนนี้อย่าเพิ่งซื้อ รอดูท่าทีไปก่อนนะครับ แต่ถ้าใครซื้อไปแล้วตอนที่ช่วงที่ผมคอก็ตามที่ว่านะครับ ประมาณดูว่าตรงนี้หลุดไหมนะครับ ถ้าไม่หลุดยังคงใช้ไว้ตรงนี้อยู่นะครับ ดูแนวโน้มดีก็อาจจะทยอยเก็บเพิ่มตรงนี้ได้นะครับ ต่อมาฮ่องกงนะครับ โทษ เกาหลีใต้โทษครับ เกาหลีใต้นะ ก็เหมือนว่ามันจะพยายามจะขึ้นเนาะ แล้วก็จะลงนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้แบบเป็นกราฟความชันที่ช่วงนี้ที่เป็นสูงมาก แต่ต้องอย่าลืมว่าตรงนี้มันฟื้นขึ้นมาเยอะมากจากการส่งออกที่ดีขึ้นนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูตรง MACD ละกันกับ RSI MACD เนี่ยเป็น sell signal เรียบร้อยนะครับ RSI เนี่ยก็ยังอยู่โซนที่เกินกว่า 50 ก็ยังโซน <coughs> ค่อนข้าง bullish อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าคือการที่มัน ยืนห่างเส้น 25 สัปดาห์เนี่ยทำให้ผมไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ ในความเสี่ยงที่จะมีการปรับฐาน เพราะงั้นสำหรับผมถ้าใครชอบเกาหลีจริงๆ ซึ่งผมยังไม่เคย call เลยนะ คือต้องขอโทษจริงๆครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันมีความเสี่ยงที่มันจะเกิดการปรับฐานได้ ผมรู้สึกว่าแนวแรกที่ควรซื้อเนี่ยควรจะเป็นประมาณสัก 2,850 ถึง 2,900 คือโซนนี้นะครับ โซนสีฟ้านี้น่าเก็บ หรืออ่ะเลวร้ายสุดเลยนะครับ คือหมายถึงว่าถ้ามันไม่ลงมาจริงก็อย่างน้อยเนี่ยแถบโซนช่วงนี้นะครับ 2975 นะครับถึง 3,000 เนี่ยน่าเก็บ เพราะงั้นถ้าเอาเป็นว่าจำเลขกลมๆแล้วกัน คือตอนนี้มันอยู่ที่ 3254 เนาะ ถ้ามันลง 3,000 ถ้วน 3,000 ถ้วนหุ้นเกาหลีน่าเก็บนะครับสำหรับกองทุนอย่างเช่น SCB KQTG อะไรพวกนี้ครับ ต่อมาก็เป็น SENSEX นะครับ อินเดียก็ แม้ว่าอินเดียเนี่ยจะมีปัญหาโควิดเยอะนะครับ แต่ว่าเราก็เห็นการเคลื่อนเขาเรียกว่าการขึ้นของดัชนีที่ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนอะไรเลยนะครับ คือขึ้นอยู่นั่นแหละนะครับ แล้วก็แทบไม่ปรับฐานคือปรับฐานลงมาน้อยมากนะครับ ก็คือชนมาแถบนี้แล้วก็ขึ้นต่อเลยนะครับ แต่ว่าเรามาดูพิจารณาอื่นนะครับ ตัว MACD เนี่ยมันเหมือนกับจะมีการตัดลงนะนี่ครับ แต่ว่ามันไม่ได้ตัดลงแบบ มีนัยสำคัญคือค่อยตัดแบบละเมียดละไมนะครับ แบบนี้อาจจะบอกยากว่าจะมีการปรับฐานลงแรงๆหรือเปล่า แต่เหมือนเดิมครับด้วยหลักการหนีดอยของเราก็คือผมจะพยายามไม่ซื้อดัชนีที่มันพยายามทะลุ new high มาตลอดนะครับ เราจะรอจนมันมีการปรับฐานระดับหนึ่งนะครับ โดยที่ฐานนั้นยังคงอยู่ได้อยู่นะครับ ซึ่งฐานนั้นก็เหมือนเดิมครับ ผมก็ยังมองอยู่ที่การปรับตัวลดลงถึงประมาณสัก 12% นะครับคล้ายๆ คล้ายๆตลาดอเมริกานะครับ ประมาณอยู่ลงมาแถวๆสัก 46,000 นะครับ ที่พอสามารถเข้าไปเก็บได้ในไม้ไม้หนึ่งนะครับสำหรับ หุ้นอินเดียตลาดหุ้นอินเดียที่มันขึ้นมาตลอดแบบตลอดแนวทางอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ ต่อมานะครับก็เป็น SET นะครับ SET ไทยนะครับ SET ไทยเนี่ยถ้าเรามองเป็นภาพใหญ่เนาะภาพ week ก็จะพบว่าหลุดเส้นค่าเฉลี่ย 200 สัปดาห์นะครับเหมือนฮ่องกงเปี๊ยบเลยนะครับฮ่องกงที่ผมโชว์ฮั่งเส็งนะ แล้วก็มี trend line ตัวนี้คอยรับอยู่ทีนี้ keyword ของหุ้นไทยเนี่ยเนื่องจากว่าเรารู้กันอยู่แล้วครับว่าตอนนี้เรากำลังประสบปัญหาในการควบคุมโรคระบาดใช่ไหมครับจำนวนผู้ติดเชื้อติดเยอะมากขึ้น แล้วก็ค่าเงินบาทก็อ่อน จากนักลงทุนที่พยายามจะโยกเงินออกนะครับในการเอาเงินออกนอกประเทศนะครับทำให้ค่าเงินบาทอ่อน อันนี้ก็จะส่งผล sentiment ได้นะครับในแง่ของการลงทุนในช่วงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าตรงนี้เนี่ยรับอยู่นะครับ ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งก็คือ 1525 1526 เนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ทยอยเข้า 1 ไม้ได้สำหรับผมนะครับ เพราะว่ามันเป็นเนี่ยดูนะครับ คือโอเคแหละในภาพรวมมันลงจริง แต่ว่าแท่งเทียนเนี่ยมันฟอร์มตัวคือยก high เนาะยก low นะครับเห็นไหม นี่ก็ยก high ยก low ยก high ยก low คือถ้ามันไม่ได้ตกมาจนถึงตรงเนี้ย ถ้ามันตกมาถึงตรงเนี้ยอาจจะต้องเฝ้าระวังว่ามันจะมาหลุดตรงถึงตรงนี้หรือเปล่า ถ้าอยู่แถวๆขอบเนี้ยน่าสนใจในการเข้าไปเก็บ เพราะงั้นเราก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ ถ้า มุมมองผมเนี่ยช่วงโซนที่น่าเก็บก็จะเป็นโซนนี้นะครับ152ประมาณ 1525 1526 อีกโซนหนึ่งก็จะเป็น 1456 นะครับ ผมไม่คาดว่ามันจะหลุด แบบว่าไปถึง 1,200 เลยนะครับ เต็มที่นะเต็มที่จริงๆให้ที่ตรงนี้ครับ 1461 ที่ทำไมถึงมั่นใจขนาดนี้คือจริงๆไม่ได้มั่นใจขนาดนี้แต่ว่าเราดูว่าแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ตอนนี้บ้านเมืองเรามันรุนแรงมากนะครับแต่ว่าคือตลาดหุ้นไม่ได้แบบกลัวขนาดนั้นนะครับคือไม่ได้ถูกเทขายแบบวันละ100จุดติดกัน 2-3 วันแบบสมัยช่วงนี้ครับที่แบบมันลงมาเยอะมากจนเกิด circuit breaker อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของตัวตลาดหุ้นไทยนะครับอ่ะต่อมานะครับตลาดเวียดนามผมเชื่อว่าหลายๆคนชอบตลาดหุ้นของตัวดัชนีเวียดนามมากนะครับ ทีนี้ในส่วนของเวียดนามเนี่ยครับจะมีลักษณะที่เรียกว่าเกิดเป็นเขาเรียกอะไรอีกา3ตัวนะครับก็คือแท่งแดง3แท่งนะครับในโหมดกราฟ week นะครับซึ่ง ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีในเชิงเทคนิคคือมันมีโอกาสปรับตัวลดลงได้ครับโอเคในระหว่างทางลงเนี่ยมันจะมีการ rebound คือการเด้งขึ้นได้นะครับแต่มันขึ้นมาสูงมากนะครับเพราะงั้นหลักการของเวียดนามเนี่ยมันจะต้องลงมานะครับซึ่ง ผมอยากให้ถ้าคุณไม่รีบนะครับอยากให้คอยที่1330จนถึง1350นะครับเลขกลมๆก็คือประมาณโซนเนี่ยแล้วดูว่ามันรับอยู่ไหมนะครับถ้ารับไม่อยู่แล้วหลุดเลยนะครับหลุดเลยนะผมคิดว่าโซนต่อไปคือ ประมาณ1168หรือประมาณสัก1137ก็คือ1150นะครับพูดง่ายๆคือ1350รับไม่อยู่ก็ลงไปที่1150เลยนะครับสำหรับเวียดนามซึ่งผมไม่รู้จะลงถึงป่ะนะครับแต่ว่าการที่เราดูกราฟนะครับมันเกิด indicator ที่เป็น MACD ตัดลงเกิด dead cross นะครับเกิดเป็น จุด sell signal เนี่ยมันก็บ่งบอกว่า มันรอได้ไหมที่เราจะไปเก็บแถวๆ RSI ที่มันต่ำกว่าอย่างน้อยเนี่ยอยู่สักโซน40ต้นๆหรือ30ปลายๆก็ยังดีถ้าเกิดเราชอบเวียดนามมากจริงๆในการทยอยเก็บนะครับ แต่โดยรวมแหละในเศรษฐกิจมหภาคเศรษฐศาสตร์มหภาคของเวียดนามยังคงดูดีอยู่มากๆนะครับ ต่อมา Sto 50นะครับ ก็คือ STOXX50 นะครับ ของ กราฟ ยุโรปนะครับก็หลายๆคนเริ่มจะมาทยอยสะสมหุ้นยุโรปกองทุนยุโรปกันแล้วนะครับทีนี้กองทุนยุโรปเนี่ยจะพบว่ามีการพักฐานอยู่แป๊บเดียวนะครับที่ประมาณ25สัปดาห์ก็เด้งขึ้นเลยนะครับโดยลงไปไม่ถึงจุดต่ำสุดเดิมกับแนวรับที่ผมเคยตีเส้นแดงนี้ไว้นะครับอยู่ที่3870นะครับซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ผมตั้งใจว่าถ้ามันลงมาถึงเนี่ยผมจะเก็บ แต่ว่ามันลงมาไม่ถึงก็เลยส่วนตัวก็เลยยังไม่ได้เก็บนะครับทีนี้ด้วยเหตุนี้ไม่รู้ว่ามันจะลงมาย่อแล้วมันจะขึ้นต่อไปเลยหรือว่ามันจะเด้งลงมาแล้วก็ลงมาพักตรงนี้นะครับเป็นลักษณะแบบ head and shoulder อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆแต่ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับโดยที่ถ้าเกิดใครจะขายผมใช้คำนี้แล้วกันใครอยากจะขายเนาะ แนะนำว่า ถามว่า high เดิมขายได้ไหมคือ 4,200 4,160ผมว่าขายได้นะไม้หนึ่งถ้ากำไรมาเยอะมาก แต่ผมอะหวังสูง ผมหวังจะไปขายตรงนี้ครับ ก็คือจุด high เดิมที่ 4,500 นะครับ มันก็จะมีupside อยู่ประมาณ 10 อย่างเงี้ย 11.5 11 ประมาณ 11-12%แล้วกันนะครับ คือถึงจุดเนี้ยผมกะว่าผมจะขายไม้ส่วนกำไรออกมาหมดเลยนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ขายยุโรปมามีแต่ช่วงซื้อเพิ่มตอนมันย่อนะครับ ก็นี้ก็เป็นแนวทางสำหรับใครที่จะวางแผนการลงทุนแล้วกันนะครับ สรุปก็คือซื้อเพิ่มยังไม่น่าสนใจ แต่ถ้าขายก็ตั้งขายได้ตั้งแต่ช่วง 4165 4,200 แล้วก็จะไปที่ช่วงมัน 4,500 ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ผมข้ามหุ้นกลุ่มยุโรปไปแล้วกันนะว่ากลุ่มนี้มันมีSTOXX 50 เป็นตัวบอกทั้งหมดแล้วนะครับ น่าจะหมดแล้วไหม โอเคหมดแล้วนะครับ ผมแถมให้อีกตัวหนึ่งเป็น E1 VFVN นะครับ เป็นกองทุน ETF เวียดนามที่เราสามารถซื้อได้ในตลาดStreaming Pro ตลาดไทยนะครับ เพราะว่าเป็น DR นะครับ จากที่บัวหลวงเอาจาก ETF เวียดนาม ตลาดเวียดนามเนี่ยมาขายให้กับคนไทยนะครับ ก็คือซื้อขายเป็นเงินบาท ไม่ต้องซื้อขายเป็นเงินดองนะครับ มีคนถามมาเหมือนกันก็เอามาพูดให้ฟังเลยแล้วกันนะครับอ่ะไอตัวส่วนของเวียดนามตัวนี้นะครับ ก็คือ pattern มันก็จะคล้ายๆกัน ถ้าเกิดใครจำได้ของ VN30 นะครับ อันนั้นมันเกิดอีกา 3 ตัวคือแท่งแดงยาว 3 อันใช่ไหมครับ แต่อันนี้ก็ไม่ใช่เป็นแท่งยาว 3 อัน แต่เป็นเหมือนแท่งยาว 1 อัน แล้วก็doji 2 อัน แต่ว่ามันมีการปรับตัวลดลงนะครับ ก็คล้ายๆกัน ก็ดูหลักเหมือนกันละกัน ทีนี้มีคนถามผมว่าแล้วผมว่าควรซื้อเท่าไหร่ดี อันนี้แล้วแต่คน ถ้าเน้นนโยบายแบบไม่อยากรอนานก็โซนนี้ได้ครับ ก็คือโซนประมาณ 30.5 เนาะ ถึง 29.25 หรือ 29ถ้วนเนี่ยเก็บได้ แต่คือผมคิดว่ามันขึ้นมาแรง ผมไม่อยากเสี่ยงเยอะเกินไป ขอรอถ้ามันถึงโอกาสที่ 25.5 แล้วกัน แต่ไม่ต้องตามผมก็ได้นะ แต่คืออันนี้ถ้ามันถึงเนี่ยผมตั้งเซตไปแล้ว คือถึง 25.75 บอกด้วยนะ เดี๋ยวจะซื้อแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือตั้ง alarming ไว้ใน trading view นะครับ ก็จะเป็นแนวทางทั้งหมดนะครับ เห็นไหมเนี่ยมันมีการตัดและ MACD มี sell signal แล้วถือว่ามันน่าจะเริ่มลงและใครที่กำไรมาตั้งแต่ช่วงนี้เยอะๆเนี่ยผมว่าก็อาจจะรินขายได้นะครับ แต่ใครอยากซื้อเพิ่มใจเย็นครับ ตอนนี้ยังไม่เหมาะจะซื้อเพิ่มนะ มันเสี่ยงเกินไปนะครับ ก็ประมาณนี้ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะเขาเรียกว่า ผมมีคือพอดีผมเพิ่งเล่น Trading แล้วผมเห็นว่ามันมีฟังก์ชันใหม่น่าสนใจดีก็เข้าไปตรงนี้นะครับ กดจุดๆๆเนาะอันนี้เข้าทาง PC เท่านั้นนะครับ มือถือกับ iPad เหมือนจะเล่นไม่ได้ ก็คือใน Watch List ตรงนี้ครับ Watch List นี้เรากดมานะครับ แล้วก็จะมีจุด 3 จุด เราเลือก Advanced View นะครับ Advanced View เนี่ยมันจะทำให้เราเลือกเขาเรียกว่าเลือกเป็นประเภทได้อะผมยกตัวอย่างแล้วกัน อันนี้ผมเอากองทุนเอาอะไรดีอะเอา K ผมยกตัวอย่างเอา K hit แล้วกันนะ K hit นะ กองทุน K hit ผมจะมีกองทุนที่มีหุ้น top list ไว้นะครับ ที่ผม list ไว้ ผมก็เลือก Advanced View นะ เห็นไหมก็ทั้งหมดเนี่ยเป็นสต็อกก็คือเป็นหุ้นทั้งหมดนะครับ ถ้ามันเป็น ETF มันก็จะขึ้น ETF ถ้ามันเป็นหุ้นก็จะขึ้นหุ้น ถ้ามันเป็น forex มันก็จะขึ้นเป็นประเภท forex ผมก็จะชอบมากตรงนี้นะครับเฮ้ยเขาทำดี Trading View ทำดีต้องชมนะครับต่อมาเขาจะแบ่ง sector ดีเข้าไปอีกเหมือนกับว่าทำให้เรารู้ว่า ในกองที่เราเลือก 10 ตัวเนี่ยมันอยู่ใน sector ไหนนะครับ ผมว่าอันนี้ทำได้ดีนะครับ ที่สำคัญนอกจากการที่บอก sector เนี่ยก็ยังบอกถึงประเภทที่ว่าเฮ้ยแล้วราคาล่ะแล้วการปรับเปลี่ยนสัดส่วน volume เป็นยังไงนะครับ Market Cap เป็นไง ซึ่งบางทีอ่ะ คนชอบลงทุนแบบผมอยากจะรู้เนาะว่าหุ้นสมมติเราเลือกมา 10 ตัวเนี่ยเราอยากรู้ว่าหุ้น Market Cap ตัวเนี้ยมันมีมูลค่าเท่าไหร่เราก็ดูตรงนี้ได้นะครับ แต่จุดจุดหนึ่งคือ อันนี้มันอาจจะเป็น Market Cap ของอย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นญี่ปุ่นเนาะอันนี้มันน่าจะเป็นเงินสกุลเยนนะครับ SQ นี่เป็นเงินเป็น square ของอเมริกา สกุลนี้ก็น่าจะเป็นสกุล US ดอลลาร์เพราะงั้น เราจะต้องแปลงคือคิดหารกันอีกทีเนาะไม่ใช่ว่าทั้งหมดนี้จะเป็น US ดอลลาร์ทั้งหมดนะครับ มันจะเป็นเงินคนละสกุลกัน ถ้ายุโรปก็เป็นยูโรอะไรเงี้ยก็ต้องคิดกันอีกทีหนึ่งต่อมาคือ fundamental นะครับ fundamental ก็จะมีเรื่องของตัว revenue ก็คือผมบอกว่าคือสกรีนเร็วๆครับ ดูว่าเฮ้ยหุ้นที่เราซื้อกองทุนที่เราซื้อเนี่ย P มันเท่าไหร่นะ ค่า beta เป็นยังไง ปันผลเป็นยังไง yield เป็นยังไงนะครับ EPS earning per share เป็นยังไงก็ดูเร็วๆได้นะครับ ผมว่าดีนะครับ และสุดท้ายที่ผมชอบมากเลยคือ เฮ้ยเขามีการประกาศ ปฏิทิน การประกาศงบด้วยนะครับ เช่นยกตัวอย่างหุ้น Logitech เนี่ยจะประกาศ 27 เราก็จะได้รู้ว่าเป็นยังไงแถม estimate ให้ด้วยนะครับ อันนี้ estimate 0.99 เนาะ อันนี้ EPS ทั้งปีนะครับ อันนี้ก็เป็นรายปีก็จะเป็น 5.45 ก็แสดงว่า 1 ไตรมาสเท่ากับ 0.99 ทั้งปีปีที่แล้ว 5.45 อย่างเงี้ย มันก็ เขาเรียกว่าได้ข้อมูลพื้นฐานแบบสกรีนอย่างเร็ว ซึ่งผมว่าอันนี้ TradingView ทำดีจริงๆนะครับ ก็ต้องขอชื่นชม ก็สำหรับวันนี้ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับ มุมมองตลาดหุ้นของดัชนีทั่วโลกนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ